ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นเรื่องของตรรกศาสตร์นะครับ อันดับแรกจะมาดูคำว่าประพจน์ก่อนนะครับ ประพจน์คือประโยคบอกเล่านะครับ หรือประโยคปฏิเสธ ที่สามารถบอกค่าความจริงได้นะครับ มาดูข้อแรกกัน ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ แบบนี้เป็นประโยคบอกเล่า แล้วสามารถตัดสินได้นะครับว่าถูกหรือผิด นี้ก็เลยเป็นประพจน์นะครับ ต่อไปข้อที่สอง สุนัขมีสี่ขานะครับ แบบนี้เป็นประโยคบอกเล่า และสามารถตัดสินได้นะครับว่าถูก ต่อไปข้อที่สามนะครับ ประเทศไทยมีดินแดนติดกับประเทศอินเดียนะครับ แบบนี้เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันนะครับ และสามารถตัดสินได้ ตัดสินได้ว่าผิดนะครับ ประพจน์สามารถถูกก็ได้ผิดก็ได้นะครับ ต่อไปข้อสี่ เดือนมกราคมมีสามสิบวันนะครับ แบบนี้เป็นประโยคบอกเล่า แล้วก็สามารถตัดสินได้นะครับว่าผิด ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะครับ มีคำว่าห้ามเดินลัดสนามนะครับ คำว่าห้ามก้อนนี้ไม่ใช่ประโยคบอกเล่านะครับ เป็นประโยคคำสั่ง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่ประพจน์นะครับ ต่อไปข้อที่หก เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ เราจะไปโฟกัสที่คำว่าเขา เขาตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นนาย A นาย B หรือนาย C ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นประพจน์นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด y บวกห้าเท่ากับแปด เหมือนเดิมนะครับ มีตัวแปร เราไม่สามารถรู้ว่า y เป็นใครนะครับ เช่น y ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกห้าเท่ากับแปด แบบนี้ผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลือก y เป็นสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสามบวกห้าซึ่งเท่ากับแปดนะครับ แบบนี้ก็จะถูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบไม่เป็นประพจน์นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ